สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันทุกๆคนนะคะ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้รู้ไหมคะว่าคือต้นอะไรและก็ลูกอะไรนะคะมาม่าต้อยขอเฉลยเลยละกันเนาะอันนี้คือต้นเชอร์รี่แล้วก็ลูกเชอร์รี่นะคะ เชอร์รี่เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวนะคะ เป็นไม้พุ่มขนาดกลาง ชอบอากาศหนาวเย็นนะคะ ใบสีเขียวเข้ม ดอกสีขาวอมชมพูชมพูนะคะ ผลกลมขนาดเล็กนะคะ เปลือกเนี่ยมีทั้งสีแดงเข้ม สีส้มและสีเหลืองนะคะ อันนี้จะเป็นชนิดสีส้มและสีเหลืองนะคะ ไม่ใช่สีแดงเข้มนะคะ พันธุ์นี้นะคะ โดยทั่วไปเนี่ยแบ่งได้เป็น2กลุ่มก็คือเชอร์รี่หวานกับเชอร์รี่หวานอมเปรี้ยวนะคะ อันนี้คือเชอร์รี่หวานอมเปรี้ยวนะคะ แหล่งที่ปลูกเชอร์รี่มากที่สุดก็คือทวีปอเมริกา ออสเตรเลีย ยุโรป แล้วก็ญี่ปุ่นนะคะ เชอร์รี่นี่จะบานดอกในช่วงเดือนอะไรอะพฤษภาเนาะ ที่หม่ามาต้อยไปถ่ายคลิปข้างก่อน แล้วก็ ปลายเดือนมิถุนากรกฎาเนี่ย ก็สามารถเก็บเกี่ยวต้นเชอร์รี่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือเชอร์รี่ใกล้จะสุกแล้วประมาณนี้ เพราะว่าพันธุ์นี้จะออกแบบเหลืองอมส้มนะคะ ไม่ใช่สีแดงนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นอาหารของนกค่ะ นกมาจองแล้วนะคะ เนี่ยนกมาจองว่าเมื่อไหร่นะฉันจะได้กินนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย